สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้มาอยู่ที่ไร่ทรัพย์สมสุขโคกหนองนาโมเดลของเรานะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมมาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าสวนมะพร้าวนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 มีสวนคม <laughs> หรือว่ามีนาก็ได้นะครับ มีนา 2568 ปีนี้ได้โอกาสมาดูแลเขาหน่อย เนื่องจากปีที่แล้วเนาะ สูญเสียไป 1 ปี ขาดการดูแล ให้น้ำ ให้ปุ๋ยเขานะครับ และก็อีกอย่างนะครับ ปีที่แล้วแล้งมากด้วยนะครับ ทำให้ผลผลิตปีที่แล้วนี่ไม่ได้เลย น่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ดูแล ก็เลยปล่อยทิ้ง ทำให้ไม่ได้ทำระบบน้ำระบบอะไรมา พอมาปีนี้ก็ได้ทำระบบน้ำช่วยนะครับ สปริงเกอร์ แล้วก็น้ำในคลองนะครับ ปีที่แล้วนี่แห้ง แห้งเกือบเหลือนิดเดียวนะครับ น้ำในคลองนี้นะครับ แล้วก็พอไม่มีน้ำช่วงเดือนเมษาพฤษภาปีที่แล้วนี่ ใบของมะพร้าวนะครับ หรือว่าทางมะพร้าวนะครับ เขาสลัดใบเหลือแต่ยอดนะครับ เพราะว่าขาดน้ำอย่างรุนแรง มาปีนี้นะครับ ก็เลยบำรุงเขาหน่อย ดูแทงจั่นออกมานะครับ มีแต่อวบอวบอุ้มอุ้ม แล้วก็ที่เห็นลูกเล็กๆ น่าจะติดแล้วนะครับ น่าจะติด ปีนี้ก็น่าจะได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่รู้สึกว่าเห็นแบบเป็นกำลังใจขึ้นมานะครับ แต่ละต้นนะครับ ก็มีจั่นที่ใหญ่ๆ อวบๆ ดูนะครับ ก็แตกจั่นมาก็น่าจะติดลูกนะครับ ก็ นี่ครับ ไม่รกนะครับ วันก่อนเห็นรกๆนะครับ วันนี้มาตัดหญ้าลงมือเองเลยนะครับ ก็มันเป็นความชอบเนาะ <laughs> ความชอบ ดูสะอาดสะอ้านดีมากเลยครับ ดูเลยนี่ โอ้ นะครับ ดูความกว้างของระหว่างต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ผมว่าน่าจะแคบไป ถ้าจริงๆแล้วอยู่ระหว่างต้นอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรหรือ 8 เมตรนี่ยิ่งดีเลย ยิ่งห่างยิ่งให้ผลผลิตดีนะครับ ดูใบนี่ติดกันเลย แต่ผมดีอย่างคือ ช่องระหว่างคลองนะครับ ของผมจะกว้าง นี่เดี๋ยวผมให้ดู เป็นข้อดีอยู่ตรงนี้ของผมนะครับ จะไม่เหมือนของเพื่อนบ้านนะครับ ทีนี้พอคลองกว้างแล้วเราปลูกทางด้านคูนะครับ อาจจะที แต่เขาก็เหมือนว่าเขาดีดไปหาแสงอะครับ ต้นมันก็จะโค้งๆเลย เป็นการชอบเลยทีนี้นะครับ เป็นการชอบเลยว่ามันก็ดีไปอีกอย่างนะครับทำให้ต้นมันไม่ตรงมาก <laughs> นะครับ มันจะดีดไปหาแสงนี่ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ คือมันเอียงเอียงเนาะนี่สองสามต้นนี้นะครับ สองสามต้นนี้มันจะเอียงเพราะว่าตรงนี้มันชิด แต่ระหว่างคลองมันห่างนะครับ มันห่างก็ใช่ว่าไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงปลาควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็เลยได้ทั้งสองอย่างเลย ได้ทั้งมะพร้าวได้ทั้งปลาไปเลยทีนี้นะครับ นี่นะครับ ช่องระหว่างคันคูนะครับ ระหว่างต้นอยู่ที่ 5 เมตร ก็ช่องระหว่างด้านข้างระหว่างต้นก็น่าจะ 5 เมตรเหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีของผมคือคลองกว้างนะครับ คลองมันกว้าง มันก็เลยเหมือนดูเหมือนห่างนะครับ คลองกว้าง ประโยชน์ก็เยอะนะครับ ถ้าเก็บน้ำได้เยอะด้วยได้ตลอดทั้งปีไม่แห้ง เลี้ยงปลาได้สบายควบคู่กันไปเลย เราก็ได้สองอย่าง 2 in 1 ไปเลย นี่ครับดู โอ้ จันดูจัน จันนี่อวบมากเลย นี่ครับ จันนี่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  <laughs> น่าจะติดนะครับ ลูกดกนะครับ ดูต้นก็ อยู่ติดกับ น้ำ ข้างหนึ่ง อยู่ บนบกข้างหนึ่งฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็ให้น้ำแล้วแต่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นการให้ ปุ๋ยนะครับ นี่ปีนี้นะครับได้คลุมฟาง ความชื้นก็เก็บได้ ดีมากเลย เพราะว่ามีสปริงเกอร์ช่วยนะครับ รากฝั่งนี้ก็เลยได้กิน ปุ๋ยกินอะไรไปด้วยนะครับมันก็เลย ทำให้ออกจันดีมากเลยครับปีนี้ทุกต้น นะครับคอยติดตามชมว่า จะได้ ช่วงลูกโตนะครับผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่ดู ต้นนี้ตอนแรกแต่แรกเดิมเลย ลูกแบบว่าเตี้ยติดดินเลยครับ เตี้ยมากนะครับพันธุ์นี้นี่ยอมรับเลย ยอมรับจากสวนเขาเลยนะครับที่เราสั่งมานะครับ จากบ้านแพ้ว นี่ดูแต่ละต้นนะครับดู นะครับ จันออก ทุกต้นเลย ทุกต้นทุก ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ก็เริ่มออกกันแล้วนะครับนี่ต้นเล็ก นี่คือปลูกแซมที่หลัง ยังไม่โตเต็มที่ครับ โอเคครับ พบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ FC นะครับทุกคนทุกท่านได้ชมไป เรื่อยๆนะครับ ให้ได้ชมความเปลี่ยนแปลงนะครับช่วง ต่อแต่นี้ไปนะครับ พบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ